อ้าว วันนี้คุณเม่น้ำอ้อยมาเล่นน้ำนะครับ เอ้าดู <laughs> มุด น้ำอ้อยมุดน้ำ มุดน้ำแต่ <laughs> มุดไปแต่หัวนะครับ <laughs> ก้นโผล่ขึ้นมาเลย นี่ เล่นน้ำด้วยนะครับ แล้วก็คุณพ่อควานก็ ถู ขัดผิวให้เลยนะครับ อยู่ข้างบน นี่มีแปรงถูให้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับ ช่วงบ่ายๆเลย นี่ครับ ได้มาเล่นน้ำบ่อยๆก็ จะดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ คุณแม่นะครับ ไม่เครียดนะครับ นี่ได้เล่นน้ำดู มุดน้ำนี่มุด <laughs> มุดไปแต่หัวนะครับ <laughs> แต่ก้นยังโผล่ขึ้นมาอยู่ ก็ อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ชอบนอนแช่เลยนี่ครับ ไม่ขยับเลย เย็นมากเลยนะครับ น้ำเย็นๆกับอากาศร้อนๆนี่ คุณแม่นี่ชอบเลย นู่นครับสระก็ กว้างไปถึงนู่นเลยนะครับ เป็นสระสาธารณะนะครับ เอาดินมาใส่ทำไมคุณแม่ นี่ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไป กินหญ้าหน่อยสักนิดนึง น้ำก็ไม่ลึกนะครับ น้ำตื้นๆนี่ขนาดคุณแม่นอนลงไปนะครับ ยังไม่หายเลย ก็ ประมาณ เกือบเท่าเอวคุณแม่นะครับ เอาเข้าไปในป่าทำไมคุณแม่ ออกมาเร็ว เดี๋ยวน้ำนั่นนี่ นี่คุณพ่อก็ <laughs> เล่นน้ำไปด้วยเลย เอา โอ้นี่ครับน้ำประมาณ เท่าเอวคุณพ่อนะครับ เท่าเอวคุณพ่อควานเลย โอ้ไม่ใช่ดิ ลึกอยู่นะ ถ้าเป็นสำหรับคุณพ่อก็ลึกอยู่นะครับ แต่สำหรับคุณแม่นี่ก็ประมาณสักเท่าเอวได้นะครับ เอาเข้าไปในป่าแล้ว นี่เล่นกันทั้งสองเลยนะครับ คุณพ่อก็อาบน้ำด้วยเลย ก็ไม่ได้ติดสบู่กับยาสระผมมานะครับ ถ้าติดมาก็ได้อาบน้ำกับคุณแม่เลย นี่ ที่น้ำลึกเท่าคอนี่ไม่ใช่น้ำลึกนะครับ <laughs> คุณแม่นั่งลงไปนะครับ เอา น่าจะหยุดเล่นแล้วนะครับ อ๋อ เล่นแล้ว แปรงด้วยคุณพ่อ แปรงหล่น อ๋อ ยังมียกสองอีก นี่ เอาลงไปทำไมเนี่ย อ๋อ ก็จะลึกประมาณนี้นะครับ ลึก ลงไปตรงลึกๆหน่อยก็จะประมาณเท่าเอวคุณแม่น้ำอ้อยนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ อาบน้ำ แปรงด้วย เอาไปไหนต่อเนี่ยคุณแม่ อ๋อ ไปกินหญ้าต่อนะครับ โอ้ มาใกล้เลยคุณแม่ นี่เดินหาเล็มหญ้าแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอน้องน้ำพุโตสักนี้ก่อน เอ้ย สักนี้ โตสักกว่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพามาทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ อ๋อ นี่ไง กินอยู่นะครับ ก็พอมีหญ้าให้กินอยู่บ้างอยู่นะครับ นี่ ก็เป็นบริเวณแถวนี้นะครับ ที่น้องควานได้พูดไว้ว่าถ้าไม่มีหญ้ากินจริงๆ ก็จะพาลงมากินหญ้าอยู่ริมแม่น้ำเนาะ ริมแม่น้ำมูลนะครับ ด้านหลังก็เป็นแม่น้ำมูลเลยนะครับ แต่ไม่ใช่แม่น้ำมูลสายหลักนะครับ เป็นคลองสายย่อยต่อจากแม่น้ำมูลอีกที่หนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ ตัวสูงมากเลยนะครับคุณแม่ อ้าว นี่ครับ ก็เป็นเรือกล้วย เรือครับ เรือเก่าของชาวบ้านเนาะ แต่ไม่รู้ว่าเจ้าของคือใครนะครับ นี่หญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับ โอ้ คุณแม่ ก็พอได้กินอยู่นะครับ นี่เดี๋ยววันหลังจะพาน้องน้ำพุมาด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูความพร้อมของน้องน้ำพุก่อน ว่าจะมาด้วยได้ไหมนะครับ นี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับหญ้าตรงนี้ นี่ก็กำลังกินหญ้าอย่างอร่อยทีเดียวเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ ริมแม่น้ำนะครับ ที่น้องควานว่า นู่นยาวไปไกลเลยนะครับ นี่ นี่นะครับสระน้ำที่คุณแม่มาเล่นนะครับ นี่ครับ แดดร้อนๆแบบนี้ก็ น่าจะได้ฤกษ์นะครับ ได้ฤกษ์พาน้องน้ำพุอาบน้ำแล้วนะครับ <laughs> นี่ ไปคุณแม่เดี๋ยววันหลังค่อยมากินอีก <laughs> เจอแล้วนะครับหญ้าที่หนึ่งตรงนี้ นี่เดี๋ยวก็พามากินบ่อยๆเลยนะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาคุณเม่น้ำอ้อยนะครับ มาเล่นน้ำนะครับ แล้วก็กินหญ้าด้วย ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ น้องควานก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวทางคุณเม่น้ำอ้อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ